โอ๊ย ยิง เออ ทำผิดตัว ตายไปเนี่ย ระเบิด เอามันโอ้โหสวย โอ้โห คิวว่าได้คิว อีเจ็ดมาแล้ว มันไม่โชว์รองเท้าไป
มันอยู่ล่างสุดเลย ไอ้ที่นี่ใครเนี่ย
ตาย
ไอ้ที่นี่ใครเนี่ย ไม่ประตู
เห็นกูได้ไง เริ่มมาจากไหนวะที่ต้องแรงขนาดเรื่อง
ผมเลยสัตว์
คนโง่
เอามันโดนเซมัน
เป็นทุกคนเปิด
อันนี้ใครวะเนี่ย อ๋อ
กู แทนกูนั่นแหละ ปลาอยู่นู่น มีอะไรให้กูทำไหม
กลัวอะไรวะเฮียก็แค่เบิร์ดป้าให้มันเหลือนิดเดียวเว้ย
มีอะไรให้ปลาเล่นไหม
ไม่ยากเลย
จริง กูมีบอมบาร์ดี้ สกิบิดี้ เดี๋ยวนะ โอ้ 56เดี๋ยว
อันตรายแล้วกูอันตรายแล้วระวังตายลูก อีกทีนึงแล้วกัน
ไอ้
ตีธรรมดา
ใช่
เออ
โอ้พอ
พอ
พอเลยพอเลย เหี้ยเดี๋ยวเรามาเอามาสเกลลี่ไอ้สัตว์
อืม <chuckles> โอ้
โอ้ย
โอ้ ไปแล้ว
ตายนี่
เดี๋ยวนะ พี่โดนไอ้นี่เหรอ
เฮ้ยอย่าเดินมาตีกู
อุ๊ย โอ้โฮ
โอ้โอ้โอ้อยู่ดี โอ้
<laughs>
โอ้
แล้วมันตัวมึงติดไหมเนี่ยวะ โอ้